เฮ้อเน็ตกาก ทำอะไรกันอ่ะ
ไป ไป ไป
หมายก่อนเกิดอะไรขึ้น
ปล่อย ไม่ปล่อย ปล่อยละ เราปล่อยแล้วนะ เราปล่อยแล้ว
นี่เนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงแบ็คแต่ได้ยินแต่รู้สึกว่าแบ็คต้องกำลังกรี๊ดอยู่ แบ็ค แบ็ค แบ็ค
น่าสงสารแม่
หาภาพประกอบ
อ่ะปล่อยละ
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
หยิบกระดาษ
น่าจะได้แล้วล่ะ
จดก่อนว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง
จด
ศึกษา
กระดาษจดเลยเหรอ
ถึงขั้นมีต้องจด
จดตั้งแต่2คลิปที่แล้วแล้ว
น่ารักมากเอาไว้ตัดสินะ
อืม
ไอเด็กผีเด็กผีทำไมมันเข้าข้างในวะ
โอ้ยเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร
เลยเหรอ
มองพื้นมองพื้นมองพื้น
มันกลางแขนครบยัง
โอเคมาโดนตีโอ้สุดยอดเราได้หัวใจเร็วมาก
อันนี้กดใช้เลยเนาะเต้เพราะว่าของมันจะแชร์อยู่นะ
เย้แชร์แล้วเอามา
โอ้โหแล้วเซฟนี้มีระเบิดอย่างเยอะ
ใช่
มีใครเอาปืนไหม
เอาอะไรเลย ไอเอาโรอะไรจัดการ
ปืนไหมปืน
อย่าได้
ระวังระวังเลยไหม
มด ที่ทำให้มีปืนของมือ
วางเลยวางเลย
อุ้ย
มาถึง
ก็เจอตัวเหลือง
เขาเขียว
อ๋อมันอยู่อย่างนี้เหรอเอ้ย26 บาท กลายเป็น figure มือสองแล้ว
ไม่นะ
กลายเป็น figure มือสองเลยอ่ะวลี
I'm so sad man I'm so sorry
อะไรเนี่ย
Transformer
What is this?
ราคามันเหมือนในชีวิตจริงเลยแพงชิบเป่ง
Exactly.
เมื่อกี้มีใครเห็นลุงยัง
ผมยิงตายไปตัวหนึ่ง
โคกโคกโคกเบาเบาเบา
ฝากเอานี่ไปหน่อยฝากไปหน่อยผมยิงเอง
อยู่ห้องนู้นค่ะโคกอยู่ห้องนู้นค่ะ ไปทางซ้าย โอ้
โอ้ยจัด
เออชิเมโจได ไอหุ่นยนต์ที่มีปีกน่ะคือตัวอะไร
ฮะ เอ๋ หุ่นยนต์ที่มีปีก
เนี่ยตัวที่อยู่ในตะกร้า
จริงๆอ๋อ เออเออตัวอ๋ออันนี้โอเค อะไรเนี่ยต้องถามเต้เต้อะเดี๋ยวนะ
Oh shit. Here we go again.
อะไร
โอ้ มันคือแบบ
เมื่อกี้ใครเจอลุงบ้าง
ผมยิงตายตัวที่สอง
<laughs> ได้เลย
เกมเจอ Starscream
อย่างเว้ย
อย่างว่า สุดที่รักของเต้น่ะ
บ้าไปแล้ว ค่ะ
อะไร
กำลังพยายามเอาให้สตาร์สครีมเล่นกับเต้เต้
เดี๋ยวส่งก่อนก็ได้นะถ้าจะ
เราเจอประตูอีกที่นึงนะอยู่ใกล้ๆนี้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวส่งก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวส่งเลยก็ได้นะส่งเลยนะ
ได้ได้ได้
โมซัมบิก
เอออิสโมซัมบิก
ไปทางนู้นจ้า
โอเค อ๋อด้านล่างโอเค
ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอ๊ะ ใครเนี่ย
ไป โอ้โอ้โอ้ยหัวของสตาร์แหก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 
หัวโอเค
ไอมีนซาเวส เอโย
โอ้นี่มัน ซาเวสนี่มันใช่ตัวที่มันพูดว่าอีกระเทยไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวใช่เหรอ ใช่เหรอ
จำไม่ได้อ่ะมีคุงมันน่าจะหน้าตาคล้ายๆกันอ่ะรู้ตัวเดียวหรือเปล่าอีกระเทย
ไอ้เหี้ย
เออ เออเออเออ
เออ
เออเออ
มัน
โค
จะไปกลัวอะไร
บายบาย
ระวังลงก็พอ นกนกนก
นั่นไง
No touching, no touching.
No touching.
Yes, no.
กำลังบอกว่าให้เลือดเต้แป๊บ
ไอ้ยนกนกนก
โอ๊ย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 โดนนมนมนม help me
แน่แน่นะ
โอ้โหเกือบไปเกือบไปมีนม
นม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 ฟาดไปหนึ่ง
แตกละแตกละ ทำไมคุณวลีอยู่กับที่อะ
ไม่
ว่าแล้วทำไมคุณ
หลุดอีก
ทำไม
วลีอยู่กับที่
แล้ว ทุกคนไปต่อเลยนะ มันใกล้จะจบแล้ว
โอเค ส่งเลยก็ได้ได้ไหม
สิ่งหัวใจว่ะ
ส่งเลยส่งเลย อันนี้ส่งเลย
เดี๋ยวผมไปส่งเองผมไปส่ง
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
อยาก
ได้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  แจมกับเราไปด้วยกัน
จำได้ว่ามีประตูอีกที่หนึ่งแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
เย่ เอ้าเราไม่ได้เก็บเผื่ออันเปิดอันใกล้ๆหรอกเหรอ
ใช่ใช่อันใกล้ๆนะ
Oh shit. Here we go again.
ลุงลุง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ shit
ไปคุยกับลากมะม่วง
สบายแฮละกู
เอ๊ะ ว่าอยู่วะหัวเกมหายไปเลยวะ
ตกใจหมดเลยฉันก็หาหัวเต็งไม่เจอเหมือนกัน
<laughs>
อืม ไอซอแดดน่ะ
โอเคไอตอนอยู่เดทไหน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีหัวใจแตกไม่มีลงตัวที่ห้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แสดงว่าแตก
เหมือนเทียนอันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราจดไว้หมดแล้ว
เออ
อือหืออะไรคือการเกิดมาแล้วเจอผีเด็ก
อย่าเพิ่งมีเด็กผีมีเด็กผี ผีเด็กผีเด็ก ลุงเกิดนะ
Oh my God! Run. Nope.
ไอ้บ้า
นี่
เอาครูวลีอ๋อใช่ครูวลี
วลีหลุด
หลุดไปแล้ว
โอเค
ไปเดี๋ยวไปซื้อของเอาไปแล้ว
เวลานี้นะ
เฮ้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เฮดเมด
เฮ้ย
เออ
รอบว่ะ
โอ้ my fucking god
กลับมาที่เดิมว่ะ ทำไมเฮงจังเซตนี้
ลุงจะมาล้างแค้น
โดนป้าหมายหัว
โดนเลยเหรอ
เออโดนหมายหัวแล้ว
เอาละเว้ย
เต้หยิบปืนยาสลบแล้วก็ ผมแนะนำว่าใครโดนยายหมายหัวพยายามไปอยู่ห้องที่มีเหวไปจัดการให้
เย่
ยายมันเดินช้าเราวิ่งวนได้
Okay. Yeah.
ได้
ยายมันได้
หรือเราควรไปหลบฝั่งนู้นวะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวต้องแต่แกต้องอยู่ข้างหลังเราเพราะว่าเดี๋ยวพอมาปุ๊บให้ยายมันอยู่ใกล้ๆแล้วเราค่อยดันกันยาย
ยายคงไม่ได้แบบโผล่มาแบบวาร์ปมาเหมือนเด็กผีใช่ไหม
I don't think so. I don't think so.
หลังชนฝาก่อนอะ
เออหลังชนฝามากจุดนี้ ได้
ไปยิงได้เลยยิงได้เลย
โอเคโอเค
ลากลง บาย
บาย
อุ้ย
เนี่ย
ถามจริง
เออ
เรื่องมันเยอะมากอ่ะ
โอเคโอเคเก็บ
เลือดเยอะ
เก็บ
โอเค น่าจะมีตัวอะไรอีกนะเดี๋ยวผมไปยิงนะ
นายคือใคร
Huh?
Nope.
Hello.
Surprise, motherfucker.
เนี่ยโอเคเอ้ยเมื่อกี้ทำ shockwave แตก
เออ เต้
ไม่นะ
กล่องนมสูงต้องคน
โอเคครับเอาขอ
เราไม่ได้ถ่ายช็อตกีฬามันๆเมื่อกี้อะ
ขอตรงนี้พอดีครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราแบบนะ
น้อย ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเราช่วย อ้าวชนหน้า
โอเคพอแล้วเนาะนั้นกดเลยไหมหรือว่าไง
เอาอย่างนี้เอาให้หมดเลยก็ได้ไม่เป็นไรมันรถใหญ่มาพอดี
กดส่งเลยนะ กดส่งเลยนะ
เอาแบบรถก่อนก็ได้มั้ง
มีของเพิ่มไหม
มีชิ้นหนึ่งมีชิ้นหนึ่งมีชิ้นหนึ่งว่ะ
โอ้ my god
รับเลย
โอเคครับหมดแล้ว เยี่ยม
โอ้ยหัวใจกิ้ง โอเค
มีอะไรไหมวันนี้อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไปเขียนตามเลย ข้างบนน่าจะเต็มแล้ว
จริงๆก็เหลืออยู่หน่อยนึงแต่ก็ เดี๋ยว หยิบให้
ปัดทุ่งไหน
รับถุงหน่อย
ได้ครับรับแล้วรับแล้ว ผมไม่ไว้ใจไข่นี่เลยผมกลัวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันขยับไหมมันจะขยับไหมไม่ขยับเนาะโอเค
อ่ะไปช่วยเขาสู้ก็ดีนะคะ
เดี๋ยวดาลองไลฟ์แป๊บนึง
โอ้สุดยอดแบ็ค อ้าว
ค่ะ
โอ้ no ไลฟ์หลุดไปแล้ว โอ้โอ้โอเคโอเค คงจะโอเคใช่ไหมแบ๊ก
ไม่นะไข่
ไม่นะมันเป็นจอ
ไข่ ไข่ร่วง
มันผิดจอ
เอ้าจิ๊บหาย แค่นั้นก็แค่นั้น
โอเคงั้นกดเลยนะ
ลงเลย
เอาสอง
กด
ใคร
คนกลับบ้าน
เลย
จำทางกลับได้บ้าง
เลย สองคนกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยครับเดี๋ยวเราตัวเอง
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำทางกลับไม่ได้จ้า
จำไม่ได้เหมือนกัน
ทางไหนอ่ะเนี่ยเหรอโอ้ ไปบ้านอยู่
ตามมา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 
ได้เลย
Go go
Run.
มันมืดขนาดนี้ โอ้อย่ามาหาเบก
นมนม
โอ้แบ๊ก
Oh my God!
โอ้เฮีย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 
ไปเลยนะไม่ต้องรอเราเราโดนตัวกรีด กรีดใส่หน้าแล้วตกเหว
เอาเวียนกรรม
ฉันไม่รู้ฉันเข้า final แล้ว
เลย
Go let's go
เดี๋ยว
โอ้ยนมนมนม
เรียบร้อย
เต็มหน้าแบ็คเลยเมื่อกี้โอ้เดีย
ต้องหยิบเพื่อนนะ
โอ้ no